ทางตมมาช่วยดู
ขอสองห้อง
ได้
ส่วนตัวโดนซัก
ตึกนี้54ชั้น400
แต่พอตอนนี้ ก็เห็นใจที่บ้าน ไม่เคย
อันนี้เป็นผู้จัดการนิติมีใส่บัตร แต่คือทางนิตินี่คือไม่
แล้วไอ้ตมไม่รู้อยู่แล้วเรื่องนี้ไม่มีทางเดียว ใช่ครับปกติเขารายงานออนไลน์
มีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกได้นะคะ
ได้อย่าบอกให้ช่วยเหลือคือให้ถูกต้องตามกฎหมายผมช่วยได้บอกได้
อันนี้เดี๋ยวถ้าแบบเรื่องให้มันถูกต้องตามกฎหมายเดี๋ยวหนูฝากพี่
หนึ่งค่ะหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะเอาเพื่อนเขามาที่เขารู้ว่า
เอาโทรศัพท์มานี่เอาโทรศัพท์มานี่
ไม่ต้อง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 วางก่อนวางก่อนวางก่อนเลยวางก่อนเลย
โอเค
เดี๋ยว
จ่ายค่าเวิร์กค่านู่นค่านี่ของเขาอ่ะ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูใบอนุญาตนะ ถ้าถูกต้องก็ แสดงว่ายังไม่มี อันนี้ไม่ใช่ก็ยังไม่มีหรอก
ไม่ทันแล้วครับคนอาคารชุดนะคะท่านประธานคณะกรรมการนะคะขอกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีนะคะแล้วก็ทุกส่วนภาคอย่างสูงนะคะที่ให้การสนับสนุนกับทางอาคาร SCBS โชว์ของเรานะคะซึ่งเชื่อมั่นว่าด้วยการรวมกำลังของทุกส่วนงานนี้ค่ะทำให้ปัญหาลดลงไป พอเราจะเจอหน่วยงานที่ถูกต้องนะคะให้เข้ามาช่วยเหลือเราค่ะเราต้องไปหลายที่ค่ะที่อยากจะเพิ่มเติมในเรื่องของการสื่อสารนะคะไปยังประชาชนที่เข้าใจว่าต้องไปที่หน่วยงานไหนแต่โชคดีค่ะตอนที่ไปติดต่อคุณปกครองก็ได้รับการแนะนำที่เร็วมากๆค่ะชัดเจนมากๆ
ปัญหาหลักๆคือเวลานักท่องเที่ยวที่เข้ามารายวันนี้มัน น่ากลัวยังไง
ความน่ากลัวคือหลาย ๆ ตึกของหายค่ะจากที่ไม่เคยมีของหายมาก่อนแม้กระทั่งไดร์เป่าผมบางทีก็มีหายแล้วบางทีมาทำลาย facility ทำลายห้องฟิตเนสทำลายให้เสียหายแล้วก็บางทีอยู่ short term แล้วไปเลยอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราติดตามค่าเสียหายไม่ได้บ่อยครั้งเจอมีปลอมพาสปอร์ตมีคดีอื่นแทรกเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องของความปลอดภัยความมั่นคงเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เกิดความน่ากังวลคิดว่าอยากให้ทุกส่วนงานเข้ามาช่วยเหลืออย่างของที่ตึกเราจะมีเรื่องของระเบียบที่ค่อนข้าง strict มากๆเช่นเวลามาเนี่ยนอกจากลงทะเบียนอย่างละเอียดแล้วจะมีการขอให้ส่งตม30ด้วยซึ่งพบว่าบางทีก็หลายๆคนก็ไม่ส่งภายใน24ชั่วโมงทำให้เราเกิดความกังวลไปอีกว่าจะต้องยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็จะขอบคุณทางตมด้วยวันนี้ที่เข้ามานะคะก็จะแจ้งว่าปัญหาเรื่องตม30ส่งไม่ตรงภายใน24ชั่วโมงก็ยังค่อนข้างมีเยอะค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าเห็นคุยข้างบนบอกว่ามีห้องต้องสงสัยอีกหลายห้องเลยแต่ยังจับไม่ได้มันเป็นลักษณะไหน
ก็เราเห็นภาพเห็นอะไรโพสต์ชัดเจนค่ะแต่ด้วยปริมาณห้องที่ค่อนข้างจะเยอะค่ะทำให้เราไม่สามารถจะสันนิษฐานได้ว่าเขาคือห้องไหนกันแน่ แต่ว่าก็ต้องอาศัยพนักงานทุกส่วนตั้งแต่รปภ reception พนักงานนิติค่ะ ในการดูกล้องวงจรปิด ช่วยกันเวลาที่มีคนแปลกปลอมเข้ามาลากกระเป๋าเข้ามาเราก็จะเข้าไปถามเลย แล้วก็ติดตามดูกล้องเลยว่าเขาไปห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีกี่ห้องกี่ชั้นครับที่เนี่ย
ตอนนี้มี54ชั้น 419 ห้องค่ะ
419 ห้อง
ใช่ค่ะ ความยากคือจับห้องไม่ได้เนี่ยค่ะใช่ค่ะค่ะ ต้องใช้ระบบต่างๆช่วยเทคโนโลยีต่างๆช่วยค่ะ
ครับก็หลังจากที่เราได้รับการแจ้งไม่ว่าจาก ลูกบ้านของ สถานที่พักนะครับหรือจากนิติบุคคลนะเราก็ได้มีการ ดำเนินการนะครับตามข้อร้องเรียนออกตรวจ สถานที่นะครับอย่าง คอนโดที่ ปล่อยเช่าเป็นรายวัน ซึ่งมันผิดตามพรบโรงแรมนะครับซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ทำเพื่อดูแลความสงบสุขของพี่น้องนะครับลูกบ้านนี้ก็ไม่มีความสบายใจในกรณีที่สถานที่ถูกปล่อยเช่ารายวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปถึงผู้ประกอบการนะครับว่า ท่านได้ดำเนินการที่มันผิดตามพรบโรงแรมเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเร่งรัดดำเนินการนะครับให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมายก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดวันนี้นะครับนอกจากกรมการปกครองแล้วเราก็จะได้มีการบูรณาการร่วมกันกับกรมที่ดินซึ่งจะดูเรื่องเอกสารสิทธิ์ของห้องชุดซึ่งถ้ามีการทำผิดก็จะมีการอายัดมีอะไรได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการปรึกษาหรือร่วมกันในอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะได้มีการประชุมร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น กรมที่ดินกทมแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆที่ประชาสัมพันธ์เรื่องห้องเช่านะครับเพื่อที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย เรา ทั้ง บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นเรา ประชาสัมพันธ์นะครับให้ผู้ประกอบการที่ รู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้อยู่แล้วก็ทำผิดกฎหมายเนี่ยครับให้ตระหนักนะครับว่าประชาชนที่ เป็นผู้เจ้าของห้องชุดเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องออกมาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทางตม.ทางกรมการปกครอง ทางกรมที่ดินทางกทมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับจะได้บูรณาการทำงานร่วมกันต่อไปครับ
มีช่องทางที่ประชาชนสามารถร้องเรียนหรือว่าสื่อสารโดยตรงได้ทางไหน
ครับครับ ก็ร้องมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่กรมการปกครองหรือที่ทางตำรวจนะครับ เพราะหลังจากเราได้รับข้อมูลแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการตรวจสอบและก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปครับ
เท่าที่ทราบอาจจะไม่ได้มีแค่เฉพาะในกรุงเทพอาจจะมีพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆท่านรัฐมนตรีหรือท่านปลัดได้กำชับอย่างไรบ้าง
ถูกต้องครับตัวนี้ในแต่ละพื้นที่ก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดมีในอำเภอซึ่งเป็นผู้ดูแลในแต่ละพื้นที่เราก็ได้มีการประสานให้เร่งรัดดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวหรือเมืองหลักต่างๆนะครับที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามที่นำเรียนนะครับ คนที่อยู่ในอาคารก็จะได้มีความมั่นใจ สามารถดำรงชีวิตได้อยู่อย่างปกติสุขครับ